สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่malamo kitchen ค่ะ วันนี้มีมะม่วงน้ำดอกไม้สุกเหลืองกำลังพอดีเลยค่ะ กลิ่นหอมเชียวนะคะเราจะทำขนมอะไรทานกันดีเนาะ อ๋อนึกออกแล้วเรามาทำวุ้นกะทิมะม่วงทานกันดีกว่าไหมคะ มาทำในสูตรขั้นตอนเดียวทำง่ายด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นผงวุ้นนางเงือก 2A นะคะ กะทิอร่อยดีค่ะหรือจะใช้กะทิสดก็ได้นะคะ น้ำสะอาด น้ำตาลทรายขาว เกลือป่นค่ะ ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ สุกหวานกำลังพอดีค่ะ พิมพ์ซิลิโคนพิมพ์ดอกไม้ลวดลายต่างๆตามชอบเลยนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เทผงวุ้นลงในกะทิเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราจะตั้งพักไว้15 นาทีค่ะ เรามาเตรียมเนื้อมะม่วงสำหรับไปปั่นกันเลยนะคะ ใส่โถปั่นเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ปั่นให้เนื้อเขาละเอียดเลยนะคะ ในขั้นตอนของการปั่นมะม่วงเราจะไม่ทำทิ้งไว้นานนะคะ เพราะว่าจะทำให้มะม่วงสีคล้ำสีไม่สวยค่ะ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มวุ้นกันเลยนะคะ พักวุ้นไว้ได้เวลาแล้วเราจะนำมาใส่กระทะเลยนะคะ คนก่อนนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง คนไปในทางเดียวกันค่ะ วุ้นละลายดีแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ใส่เกลือป่นค่ะ วุ้นเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะเทมะม่วงใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กลิ่นหอมมากเลย วุ้นเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือดพอทั่วกันก็ใช้ได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากปิดแก๊สแล้ว เราจะคนเป็นระยะระยะ ทิ้งไว้ให้วุ้นคลายความร้อนสักครู่หนึ่งก่อนที่จะหยอดลงพิมพ์นะคะ เทใส่เหยือกเพื่อให้หยอดง่ายนะคะ หยอดลงพิมพ์เลยค่ะ ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้ทั้งหมด14พิมพ์ค่ะ ตั้งพักไว้ให้เย็นสนิทแล้วค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะเดี๋ยวเราแกะออกจากพิมพ์กันเลยค่ะ แกะง่ายๆด้วยกันดันตรงกลางออก แค่นี้เองนะคะ จะได้ขนมที่ลายคมชัดสวยงามมากค่ะ วันนี้ขอเสิร์ฟความอร่อย ด้วยวุ้นมะม่วง กลิ่นหอมๆจากมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ สีสันสวยงามไหมคะ ไม่น่าเชื่อ มะม่วงน้ำดอกไม้1ลูกได้ขนมเยอะแยะเต็มจานเลยค่ะทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นไงคะสวยงามน่าทานไหมคะ เนื้อขนมมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะ เนื้อนุ่มหนึบเลยนะคะ กลิ่นหอมมะม่วงน้ำดอกไม้ เนื้อนุ่มละมุนหวานมันกลมกล่อมอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะสูตรนี้ทำไม่ยากค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับ malamo kitchen เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะสวัสดีค่ะ